วันนี้จะพามาดูต้นไม้แห่งความมั่งคั่งค่ะ มีหลายอย่างมากแต่ว่าวันนี้จะพามาดูต้นนี้ค่ะ
ต้นเศรษฐีวิลสันค่ะ เป็นไม้ประดับที่จัดอยู่ในตระกูลสาวน้อยประแป้ง มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบทะเลแคริบเบียน แถบทวีปอเมริกาใต้ และหมู่เกาะอินเดียตะวันตก เป็นไม้ประดับที่เป็นที่นิยมปลูกอย่างกว้างขวาง ถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ เป็นไม้ประดับที่มีความหมายเชิงไม้มงคลค่ะ ต้นเศรษฐีวิลสันถือได้ว่าเป็นไม้ประดับที่มีความหมายเชิงไม้มงคลที่ดีมากๆ โดยมีความหมายในด้านของโชคลาภและทรัพย์สิน ช่วยเรียกทรัพย์และเรียกโชคดีให้มาเยือน จึงทำให้เหล่าคนรักต้นไม้ หรือผู้ที่มีความเชื่อในเรื่องของการปลูกไม้มงคล ต่างนิยมปลูกต้นเศรษฐีวิลสันไว้ที่บริเวณหน้าบ้านหรือตามร้านค้าต่างๆด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีความเชื่ออีกว่า หากต้นเศรษฐีวิลสันออกดอก ผู้ปลูกจะพบกับความร่ำรวยไปด้วยทรัพย์สินและเงินทองด้วยค่ะ ปลูกต้นเศรษฐีวิลสันบริเวณไหนถึงจะดี อย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วว่าต้นเศรษฐีวิลสันนั้นนิยมปลูกที่บริเวณหน้าบ้านหรือตามร้านค้า เพื่อเสริมในเรื่องของความเป็นมงคล สภาพแวดล้อมที่เหมาะกับการปลูกต้นเศรษฐีวิลสัน คือบริเวณที่แสงแดดส่องถึงได้อย่างรำไรค่ะ ดังนั้นจึงปลูกได้ทั้งบริเวณนอกบ้านแต่เป็นภายในร่มและในบ้านด้วยค่ะ ต้นเศรษฐีวิลสันเหมาะกับการปลูกเพื่อประดับตัวอาคาร สามารถปลูกลงดินร่วนที่สามารถระบายน้ำได้ดีค่ะ หรือจะปลูกในกระถางใหญ่ๆก็ได้ค่ะ เศรษฐีวิลสัน ถือว่าเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่มีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ทางด้านโชคลาภและความอาถรรพ์ เพราะต้นไม้ชนิดนี้ในบางท้องถิ่นไม่นิยมปลูกไว้ในบ้าน เนื่องจากเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ที่มีวิญญาณสิงสู่ เหมือนต้นตะเคียนที่มีนางตะเคียนสิงสู่ค่ะ นอกจากนี้ทางฝั่งประเทศพม่าเรียกต้นไม้ชนิดนี้ว่าเมดอยี ซึ่งแปลว่าแม่มดหรือนางผีดิบ แต่ก็มีไม่น้อยที่ผู้ปลูกไม่ได้มีความเชื่อเรื่องอาถรรพ์ แต่กลับเชื่อว่าถ้าเลี้ยงให้ดีก็จะมอบความโชคดีโชคลาภและเรียกทรัพย์ ให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกนั่นเองค่ะ